สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโตไม่โต Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถาง เฟิร์นข้าหลวง ให้ไปอยู่ในตะแกรงพัดลม มาลงมือทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราวันนี้ก็จะมีกรรไกรข่ายดักนกนะคะ สีเขียว แล้วก็พัดลมเก่า แล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ ค่ะ เราก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นสองแผ่นแบบนี้นะคะ ทีนี้ของเราจะใช้ไม่เท่ากันนะคะ อันในเนี่ยจะตัดพอดีกับพัดลมนะคะ ส่วนอันนอกจะตัดเลยพัดลมไปมาข้างๆแล้วประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็จะสั้นกว่าก็คือประมาณครึ่งหนึ่งพัดลมค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาอันในก่อนนะคะ อันในเราจะประกบไปด้านในพัดลมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะล็อกด้วย cable tie ค่ะ ล็อก cable tie ค่ะ อันนี้พอเราติดด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็จะใส่ต้นเฟิร์นข้าหลวงเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ติดด้านนอกค่ะ เราก็จะใส่ต้นเฟิร์นข้าหลวงเข้าไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาด้านนอก มาหุ้มแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็หุ้มแล้วก็ ติด cable tie ด้านข้างอย่างนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ พอเราเอาเฟิร์นข้าหลวงมาใส่เสร็จนะคะ เราก็นะคะ เราก็จะมัดด้วย cable tie ค่ะ มัดให้รอบด้านเลยนะคะ ค่ะ เราก็ล็อก cable tie มาได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ ตรงตรงสุดท้ายเนี่ยค่ะ เราจะยังไม่ปิดนะคะ เราจะต้องใส่ขุยมะพร้าวค่ะ ก็เอาขุยมะพร้าวเก่าหรือว่าขุยมะพร้าวที่แช่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มายัดไปข้างล่างก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรูอยู่นะคะ ยัดไปข้างล่างนี่ให้เต็มเลย พอเรายัดเต็มเสร็จเรียบร้อยเราก็ค่อยใส่ตัว cable tie ล็อกอีกทีหนึ่งนะคะ นะคะค่ะ นี่นะคะ เราก็ล็อก cable tie ครบหมดแล้วนะคะ ข้างนอกด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาขุยมะพร้าวที่เหลือนะคะ มาใส่ด้านข้างนะคะ ซึ่งซึ่งตอนนี้ที่เราใส่ไปเราก็จะผสมปุ๋ยออสโมโคสเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อจะให้มันมีปุ๋ยอยู่ข้างในด้วยนะคะ ก็ใส่ให้เต็มเลยค่ะ ใส่ให้เต็มทั้งหมดเลย ร้อย ค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยไหมคะ แล้วเราก็จะเอาลวดนะคะ มาทำเป็นตะขอแขวนด้านหลัง แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่แขวนเฟิร์นกันเลย ทีนี้ของเฟิร์นเราเนี่ยมันหนักนิดนึง เราก็ต้องแขวน แน่นๆหน่อยนะคะ จะไม่อยู่ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อย อันนี้เราก็ลองแขวนไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายไปแขวนไว้ที่ต้นไม้นะคะ แต่ตอนนี้เรา ทดลองแขวนไว้ที่ตรงนี้ก่อน นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ น่ารักไหมคะ นี่ค่ะ เฟิร์นข้าหลวงตะแกรงพัดลมค่ะ เรียบร้อยแล้ว ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย